สวัสดีครับพี่ๆวันนี้ต้อมพามาดูแปลงนากข85อีกหนึ่งแปลงนะครับที่ได้คอยติดตามดูนะครับสำหรับแปลงนี้คือเขาปล่อยน้ำแห้งแล้วนี่ครับน้ำปล่อยแห้งแล้วนะครับข้าวก็ประมาณ100วัน นะครับประมาณ100วันนะครับก็อาจจะได้เก็บเกี่ยวในช่วงไม่ปลายเดือนก็แต่ต้อมมองนะครับยังเขียวกกอยู่น่าจะเป็นต้นเดือนหรือเปล่าแต่ก็ไม่แน่เนาะแดดแรงๆอย่างนี้นะครับเป็นสายพันธุ์ข้าวที่ต้อมมองแล้วนะ ค่อนข้างที่จะน้ำหนักดีนะครับแต่ราคาเนี่ยตอน ได้ไปสอบถามมานะครับอยู่ที่ 7,700 นะครับ 7,600 7,700 เนี่ยในช่วง ตอนนี้นะครับสำหรับกข85นะครับแปลงนี้ก็ต้อมขี่รถผ่านมาเห็นพอดีไงแต่ว่าเคยเห็นเขาหว่านปุ๋ยฉีดยาอยู่เขาก็ใส่ปุ๋ย3รอบเหมือนกันนะครับก็เทคนิคใครเทคนิคมาน้องในฤดูกาลนี้ตั้งแต่ทำไปเลยเนี่ยเขาเริ่มทำกันแล้วแต่ของต้อมยังไม่ได้ทำนะครับเพราะว่าน้ำหดอยู่ก็เดี๋ยวต้องรอดูฝนก่อนนะครับช่วยนะครับบ่อหดนะครับออกแค่หน้า2เองนะครับก็ฤดูกาลนี้ทำพันธุ์ข้าวพันธุ์ไหนได้ดีนะครับอย่างที่ต้อมเคยทำคลิปนะครับ พันธุ์ไหนก็ได้ที่โรงสีเขารับซื้อราคาดีๆนะครับหรือถ้าเรามีข้อให้เลือกเนี่ยอย่าง4185นะครับ5451หรือตระกูลพวกตอง1อะไรพวกนี้ก็ทำได้นะครับ95ก็ทำได้อยู่ที่การดูแลการจัดการนะครับแต่ เมื่อก่อนเนี่ยต้อมจะทำเกี่ยวกับเรื่องของหอมปทุมจะบ่อยแต่มันขายยากไงแถวบ้านต้อมขายยากก็เลยไม่ทำแล้วนะครับเมื่อก่อนก็ทำ49เหมือนกันนะครับกข85เนี่ยเขาเด่นในเรื่องของการแตกกอนะครับการทำให้แตกกอเนี่ยทำยังไงกข85เนี่ยในช่วงระยะเวลาประมาณนะครับประมาณ ช่วง30วัน35วันในช่วงนี้เขาจะเป็นช่วงที่เราใส่ปุ๋ยไปแล้วนะครับเราต้องใส่ปุ๋ยแล้วนะถ้า35วันถึง30เนี่ยใส่ปุ๋ยในช่วงของข้าวแตกกอในช่วงที่2นะครับเขาจะเริ่มแตกกอแล้วเขาแตกกอดีมากกข85แล้วอีกหนึ่งอย่างสู้หญ้าดีด้วยนะครับคือเห็นหญ้าหนาๆเนี่ยเหมือนจะน้ำหนักข้าวจะไม่ได้ข้าวจะไม่ได้แต่กข85เนี่ยทำแล้วได้ดีทุกรอบเลยต้อมทำก็ได้ดีแต่อายุเขาจะยาวนานสักหน่อย115วันนะครับ110ถึง115วันบางทีอาจจะเลื่อนไปถึง120วันก็อยู่ที่การดูแลและอยู่ที่สภาพข้าวนะครับการปล่อยน้ำไวในฤดูกาลนี้อาจจะมีสุ่มเสี่ยงเกี่ยวกับเรื่องของน้ำหนักข้าวมีส่วนครับมีส่วนนะครับแต่ทุ่งนี้ต้องมองใบธงก็ยังเขียวๆอยู่นะครับแต่ก็ไม่เท่าไหร่ นะครับแต่เขาก็ใส่ปุ๋ย3รอบนะทุ่งนี้นะครับ100วันแล้วนะครับประมาณนี้นะทุ่งนี้นะครับก็ เดี๋ยวจะมาดูตอนเก็บเกี่ยวว่าจะได้ประมาณเท่าไหร่ได้ดีไหมนะครับ20หรือ30ไร่นี่แหละแปลงเนี้ยนะครับก็เมล็ดสวยนะครับเมล็ดสวยอยู่ นี่ครับก็เดี๋ยวต้องมาดูอีกทีนึงนะครับว่าจะได้ดีไหมนะครับคือแตกกอเขาจะเริ่มทำได้ตั้งแต่30วันยาวไปต้นไปเลยนะครับการทำเปียกสลับแห้งเพื่อให้เขาแตกกอการใส่ปุ๋ยมีส่วนยูเรียทำให้เขาแตกกอได้ไหมได้ครับในช่วงแรกนะครับกระตุ้นไปเลยแต่ถ้าในช่วงของข้าวตั้งท้องยูเรียไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่แต่ก็ต้องใส่เราจะไปเน้นตัวกลางกับตัวท้ายฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมให้เยอะนะครับเพื่อจะบำรุงต้นนะครับและบำรุงเม็ด ให้เขาสร้างน้ำนมสร้างแป้งให้เต็มข้าวที่เขาบอกว่าไม่เต็มโค้งหรือไม่เต็มรวงเนี่ยมาจากที่เราใส่ปุ๋ยตัวกลางกับตัวท้ายน้อยอันนี้ต้อมวัดมาแล้วจากรอบที่แล้วเมื่อก่อนต้อมไม่เคยใช้ตัวกลางกับตัวท้ายหนักนะครับรอบที่แล้วใช้แล้วน้ำหนักข้าวได้ดีจริงๆนะครับอันนี้คือทำแล้วเห็นผลจริงๆนะครับดังนั้นหาตัวใส่ก็คือฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมมาใส่ในช่วงของข้าวตั้งท้องนะครับ ให้ได้เยอะที่สุดนะครับลองคำนวณดูแล้วตัวแรกเราใส่หน่อยเดียวพอไนโตรเจนนะครับในช่วงข้าวตั้งท้องนะ อย่าไปใส่ยูเรียเยอะนะครับในช่วงนั้นคือบางเจ้าบอกว่าใส่ยูเรียเยอะๆก็ คือใส่มันเขียวมันดกดีก็จริงนะครับแต่พอออกรวงมาแล้วมัน น้ำหนักไม่ได้แล้วเป็นขี้ลีบเยอะอันนี้ดูมาเลยเป็นขี้ลีบเยอะจริงๆนะครับรอบนี้ต้อมไม่ทำจะไม่มีขี้ลีบเลยที่เพิ่งเกี่ยวไปแล้วน้ำหนักดีด้วยนะครับก็อัตราการใส่รอบสุดท้ายที่ต้อมใส่นะครับต้อมจะใส่15 5 20นะครับ10กิโลบวกกับ0060 10กิโลนะครับ1ไร่หว่าน20กิโลเอาสูตรต้อมไปใช้สูตรนี้ไปใช้ก็ได้นะครับดีเหมือนกันใส่ปุ๋ยจะ2รอบหรือ3รอบก็ได้แต่ข้าวตั้งท้องเราต้องใส่พร้อมการฉีดยาเพื่อบำรุงไปด้วยนะครับในช่วงนี้เพี้ยกระโดดก็ยังเห็นกันอยู่บ้างนะครับแต่แมลงบั่วน่าจะไม่มีแล้วนะครับก็เดี๋ยวถ้าแปลงนี้เกี่ยวยังไงต้อมจะมาอัปเดตอีกทีนะครับสำหรับกข85 100 วันนะครับว่า จะประมาณไหนนะครับได้ดีไหมนะครับคือการใส่ปุ๋ยอะไรที่สำคัญจริงๆนะครับแล้วน้ำเนี่ยก็สำคัญด้วยถ้าไม่มีน้ำข้าวก็ตายถ้าไม่ใส่ปุ๋ยข้าวก็ไม่งามนะครับอะไรก็สำคัญไปหมดเรื่องยาเรื่องปุ๋ยนะครับดังนั้นก็ฤดูกาลหน้าเนี่ยน่าจะได้เจอกันใหม่นะครับต้อมอาจจะรอให้น้ำดีๆเราจะทำนะครับส่วนแปลงนี้ ที่มองนะครับสวยสวยครับรอดจากบัวเหมือนกันนะครับก็ ต่อจากนี้ไปไม่มีแล้วนะครับก็อาจจะทำได้ดีกว่านี้ทำไปหาฝนนะครับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับห่างหายไปหลายวันเหมือนกันไม่ได้ทำคลิปเลยนะครับยุ่งๆอยู่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้ต้อมด้วยดูย้อนหลังให้ต้อมด้วยนะครับส่วนที่พี่น้องๆท่านไหนสนใจตัวหมักข้าวดีดข้าวเด้งนะครับเกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมนเร่งรากแตกกอใบเขียวใบตั้งหรือจะเป็นปุ๋ยอินทรีย์กึ่งเคมีหรือจะเป็นตัวพันธุ์ข้าวนะครับติดต่อสอบถามคอมเมนต์ช่องต้อมดื้อ Channel ได้เลยนะครับหรือเข้าไปหาลุงตี๋ตะวันแดงกับคู่หูเกษตรในช่องทาง YouTube นะครับ 0994199366 0994199366